Hi Kids เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันใช่ไหมคะ เด็กๆคะวันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ระดับชั้นอนุบาล 3 กับคุณครูจอยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนคุณครูจอยมีเกมมาให้เด็กๆเล่นอีกแล้วค่ะ Match the pictures แปลว่าอะไรลูก เด็กๆน่าจะคุ้นเคยคำนี้แล้วนะคะ ก็คือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปภาพใช่ไหมคะ ระหว่างรูปสัตว์กับที่อยู่อาศัยของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสัตว์ชนิดไหนอาศัยอยู่ที่ใดนะคะ รูปที่หนึ่งค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปผึ้งใช่ไหมคะ bee ผึ้งนะคะ มาดูที่อยู่อาศัยของผึ้งกันค่ะเด็กๆ รูปไหนนะ รูปที่3ใช่ไหมลูก อันนี้เป็นที่อยู่อาศัยของผึ้งนะคะ เขาก็จะบินเข้าไปตรงด้านในกลมๆตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีรังของเขาอยู่ข้างในนะคะ ต่อมาค่ะ รูปแกะใช่ไหมคะ sheep แปลว่า แกะ แกะอาศัยที่ไหนคะเด็กๆ อาศัยในฟาร์มใช่ไหมคะ ในฟาร์ม รูปนี้เลย แล้วก็รูปที่3ก็คือ bird นะคะ bird แปลว่า นกใช่ไหมลูก นกอาศัยในรังนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ nest แปลว่ารังนกนะคะ เก่งมากๆเลย ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ rat หนูนั่นเอง หนูอาศัยในรูหนูนะคะ เด็กเคยเห็นในเรื่อง Tom and Jerry ใช่ไหมคะ ก็จะเจอรูหนูแบบนี้นะคะ มีอีกหนึ่งเกมค่ะ แต่อันนี้เป็นเกมจับคู่ระหว่างตะกร้ากับสิ่งของนะคะ กับข้างล่างจะเป็นพวกผักนะคะ แล้วก็จะมีปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตะกร้าใบไหนคู่กับของอะไรบ้างนะคะ ใบแรกเลยค่ะ เด็กๆเห็นอะไรอยู่ข้างในคะเนี่ย แดงๆ มะเขือเทศใช่ไหมลูก มาหามะเขือเทศก่อน มะเขือเทศอยู่ที่ไหนคะโอ้ ตรงนี้เองใช่ไหมลูก แล้วก็อีกหนึ่งอันเหลืองๆ อันนี้คือสับปะรดนะคะ สับปะรดก็อยู่ตรงนี้นี่เอง เก่งมากๆเลย เด็กๆใช้สายตานะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิในการมองนะคะ รูปต่อมาค่ะ รูปแตงโมค่ะ watermelon อยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ watermelon หรือว่าแตงโมและอีกหนึ่งรูปค่ะ ส้มๆ รูปอะไรคะเนี่ย อ๋อ แครอท แครอทอยู่ตรงนี้เอง เก่งมากๆเลย มาดูรูปต่อมาค่ะ รูปนี้ก็คือ แยมใช่ไหมคะ แยมสตรอเบอรี่นะคะ เด็กๆเห็นหรือยังอยู่ตรงไหน โอ้โห ตรงนี้นี่เอง และอีกหนึ่งรูปค่ะ fish แปลว่าปลา เห็นปลาหรือยังลูก ปลาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เก่งสุดๆไปเลย ต่อมาค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ และอันสุดท้ายเลยเขียวๆตรงนี้ก็คือบรอกโคลีนั่นเอง บรอกโคลีอยู่ตรงนี้ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์พื้นฐานกันนะคะ ที่เราได้เรียนกันมาแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจอยจะมาทบทวนคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงตามนะคะ แล้วก็ฝึกสะกดตามนะคะ มาดูคำแรกเลยค่ะ ว้าว รูปอะไรคะลูก รูปน้องหมาใช่ไหมคะ รูปสุนัขน่ารักมากเลย สุนัขภาษาอังกฤษสะกดยังไงนะ ไหนบอกคุณครูจอยสิคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ สุนัขก็คือ D O G dog แปลว่า สุนัขนะคะ เด็กๆจำคำศัพท์คำนี้ให้ดีๆนะ ต่อมาค่ะคำว่า เอ๊รูปอะไรนะ เตียงนอนใช่ไหมลูก เตียงนอนภาษาอังกฤษก็คือ B E D bed แปลว่า เตียงนอนนะคะ หลังจากเด็กๆตื่นจากการนอนหลับแล้วเด็กๆต้องทำยังไงคะ ต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ พับผ้าปูที่นอนให้เรียบร้อยนะคะ ฝึกทุกๆวันให้เป็นนิสัยนะคะลูก ต่อมาค่ะ รูปอะไรคะเนี่ย ใครเคยเห็นคุณแม่ใช้งานสิ่งนี้บ้างคะถูกต้องค่ะเด็กๆ รูปไม้ถูพื้นนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ M O P mop แปลว่าไม้ถูพื้นนะคะ เอาไว้สำหรับทำความสะอาดนะคะ ตัวต่อมาค่ะ รูปอะไรนะสีชมพูน่ารักเชียว รูปหมูใช่ไหมลูก หมูภาษาอังกฤษออกเสียงตัว P ใช่ไหมคะ P I G pig แปลว่า หมู มาถึงรูปต่อมากันค่ะเด็กๆ รูปอะไรคะลูก รูปแม่ไก่ใช่ไหมคะ แม่ไก่ออกไข่ให้เรากินใช่ไหมคะคำศัพท์คำว่าแม่ไก่ภาษาอังกฤษสะกดว่าอย่างไรคะ มีเด็กคนไหนตอบคุณครูจอยได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ S E N hen แปลว่าแม่ไก่นะคะเด็กๆ คำต่อมาค่ะนี่รูปอะไรคะลูก รูปสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่าใช่ไหมคะคำว่าสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่าสะกดยังไงนะ มีเด็กคนไหนรู้บ้างคะ คำว่าสุนัขจิ้งจอกก็คือ F O X Fox แปลว่าสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาป่านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะใบงานที่ได้ไปรับจากที่โรงเรียนนะคะแล้วก็หยิบของวันอังคารที่ 7 กันยายนค่ะ ให้เด็กๆวงกลมคำศัพท์ที่ถูกต้องและระบายสีภาพให้สวยงาม เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆต้องดูคำศัพท์และดูรูปภาพถ้าคำศัพท์คำไหนตรงกับรูปภาพก็ให้เด็กๆวงกลมนะคะยกตัวอย่างเช่นคำแรกเลยรูปอะไรลูก รูปหมูใช่ไหมลูกหมูภาษาอังกฤษสะกดยังไงคะลูก P I N หรือว่า P I G คะ P I G pig แปลว่าหมูเด็กๆก็วงคำศัพท์นะคะแล้วก็ระบายสีรูปหมูให้สวยงามด้วยนะ รูปต่อมาค่ะรูปอะไรคะเด็กๆเอาไว้ทำความสะอาดค่ะ เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นี้เลยรูปม็อบใช่ไหมลูกม็อบหรือว่าไม้ถูพื้นนะคะ M A P หรือว่า M O P คะ M O P ใช่ไหมลูกม็อบแปลว่าไม้ถูพื้นนะคะแล้วเราก็ระบายสีภาพนะคะ มาดูอีกหนึ่งข้อค่ะเด็กๆอันนี้รูปอะไรคะเนี่ย รูปปากกาใช่ไหมลูกปากกาภาษาอังกฤษ P E N หรือว่า P E T คะ เด็กๆลองคิดสิลูก P E N ใช่ไหมลูก เพนปากกาแล้วหนูก็ระบายสีให้สวยงามนะคะทำให้ครบทั้ง9รูปเลยนะคะเด็กๆแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ